สวัสดีคุณผู้ชมนะครับกับเม้าส์มอยเกมตามใจฉันจ้ากับช่วงเกมย้อนอดีตนะครับผมคลิปนี้นะครับเกมย้อนอดีตก็ยังอยู่กับเกม Super Robot Taisen กันอีกครั้งนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึง Super Robot Taisen ที่อาจจะเป็นภาคที่คนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับผมกับนี่ครับผม Super Robot Taisen GC นะครับผมซึ่งเป็น Super Robot Taisen ภาคแรกที่ลงให้กับเครื่อง Nintendo GameCube นะครับผม ประวัติของเกมนี้ผมเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ ออกครั้งแรกเมื่อปลายปี สองพันสี่ นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ต่อมาในช่วงประมาณปี สองพันห้า สองพันหก ครับ Super Robot Taisen GC ได้เอาไป remaster ใหม่ในเกม Super Robot Taisen XO บนเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ นะครับผม โอเค เสร็จแล้วทีนี้ระบบเกมนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าจะต่างจากเกม Super Robot ภาคที่ผ่านๆมาเลยครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของการทำลายชิ้นส่วน part ด้วย คุณผู้ชมนึกถึงเกม Front Mission ใช่ไหมล่ะครับ ที่ว่ามันจะมีเกจพลังที่มี Body Arm Leg นึกออกไหมครับ ซึ่ง Super Robot Taisen GC นี้ก็มีระบบแบบ Front Mission เหมือนกันนะครับผมในเรื่องของ part Arm Leg Body ประมาณนี้ครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับผมไปชมกันเลยจ้าคุณผู้ชม พอเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็จะมี Start Load Continue นะครับอ่ะเบื้องต้นผมขอไป Option ก่อนนะครับ ทีนี้พอเข้ามาที่ Option แล้วนี่ฮะก็จะมี Sound Select ก็คือเราสามารถฟังเพลงของเกมได้นะครับ แล้วก็อันนี้ดูโปรไฟล์ของอตัวละครจากการ์ตูนเรื่องนู้นเรื่องนี้และ original ด้วยประมาณนี้ และนี่ก็คือสารานุกรมหุ่นยนต์ดู list พวก unit ว่ามีอะไรบ้างในเรื่องกันดั้ม super robot ตัวนู้นตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับอ่าเบื้องต้นประมาณนี้ครับผมโอเค คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเข้าเกม Super Robot Taisen GC แล้วนะครับ เราจะมาเริ่มจาก Intermission กันก่อนนะครับ โดย Intermission เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ หมวด ก็จะมี Unit อาวุธ นักบิน และอื่นๆ เราจะมาเริ่มจาก unit กันก่อน คำสั่งแรกนี้ก็คือดูค่า stat ของหุ่นยนต์ครับ นี่ก็คือดูว่าหุ่นยนต์มีเนี่ยฮะค่า stat มีอย่าง หกสิบ เนี่ย 運動性 ก็คือค่าหลบหลีก ถัดมา หนึ่งพันสามร้อย ก็คือพลังป้องกัน ถัดมาก็คือ เก้า ฮะจำนวน เก้า ที่สามารถเคลื่อนได้ แล้วก็อันนี้คือซ่อมครับ สมมุติว่าอ่ะถ้าหุ่นตรงนั้น dead ไปแล้วอ่ะเราต้องเสียเงินเท่าไหร่ในการซ่อมแซมให้กลับมานะครับ ประมาณนี้ฮะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นการดูค่า stat ของอ่าพวกหุ่นกับยานแม่นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นการ power up ครับ power up เนี่ยจะมีแค่ อ่า เอช พี พลังงาน พลังป้องกัน และค่าหลบหลีก ต่อไปนะครับก็คืออันนี้เป็นการใส่ part ครับ เพียงแต่ว่าการใส่ part ครั้งนี้จะต่างจากภาคก่อนๆหน่อยก็คือ มีการแบ่งหมวดอย่างชัดเจนด้วย หมวดแรกก็คือสำหรับหุ่นสำหรับอาวุธ แล้วก็ใช้แล้วหมดเลยนะครับ อย่างเช่นอันแรกเนี่ยคิไตโยหรือว่าใช้กับหุ่นเนี่ยก็จะมี booster Magnet Coating จูบัม Armor เนี่ยถ้าพูดอีกอย่างก็คือ เป็นการใส่ part เพื่อเพิ่มค่า stat ให้กับหุ่นนั่นแหละครับผมอ่าต่อไปนะครับก็อันนี้ขอข้ามอันนี้ละกันอันนี้ผมยังไม่เห็นนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้แล้วหมดอย่าง Repair Kit เป็นต้นอ่าคุณผู้ชมก็คงจะรู้จัก item นี้อยู่แล้วเนาะอย่าง Cartridge เนี่ยก็คือเป็นการเติมกระสุนเนาะโอเคครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้นะครับ มาตรงนี้เลยก็คือการสวมใส่ part ของ unit ครับ คือจะบอกคุณผู้ชมว่าผมเล่นไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นก็จะมีหุ่นของตัวเอกครับก็คือโซเซเบอร์แล้วก็อ่านี่ฮะ ดากูน่าที่สามารถสวมใส่ได้ก็จะเป็นดากูน่าร่างแรกแล้วก็ แล้วก็เป็นเนี่ยฮะคาบาเลียหมายเลขศูนย์คาบาเลียหมายรุ่นศูนย์หรือหมายเลขศูนย์นะฮะแล้วแต่คนเรียกละกันก็คือจะสามารถใช้อันเนี้ยในการสู้บนอวกาศได้ครับผมประมาณนี้ครับโอเคจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับ unit ครับถัดมานะครับก็คือเป็นการดูว่า แต่ละหุ่นเนี่ยมีอาวุธอะไรบ้างอย่างเช่น Tornado จี เซเว่น เนี่ยครับนี่ก็จะมีอาวุธประมาณนี้ครับมี หก อาวุธอ่ายกตัวอย่างนะครับส่วนอันนี้ก็คือการอัพอาวุธครับโดยการอัพอาวุธเนี่ยก็คือสมมุติว่าถ้าคุณอัพครั้งหนึ่งนะครับ นี่ทุกอาวุธเนี่ยพลังโจมตีก็จะเพิ่มไปด้วยกันด้วยครับเหมือนเอา Super Robot Taisen Alpha Gaiden นะครับผมโอเคถัดมานะครับก็คือ Pilot นี่ก็คือการดูค่า stat ของนักบินครับผมว่า stat ของนักบินมีอะไรบ้างค่า ประชิดค่ายิงอะไรค่าต่างๆนู่นนั่นนี่เหมือนปัจจุบันเนี่ยครับผมแล้วก็มันจะมี skill S ด้วยคุณผู้ชมแต่ว่า skill S แต่ละอย่างมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะครับผมเอาประมาณนี้เนาะ เนี่ยฮะดูพลังจิตด้วย แล้วก็ต่อไปครับ skill part skill part ก็คือพูดง่ายๆก็คือเหมือนกับเป็นการสวมใส่เพื่อที่ เอ่อเพิ่มค่า stat ของนักบินนะครับอย่างกรณีเนี้ยผมใส่อันนี้ครับอ่ะใส่ไปปุ๊บนี่สวมใส่ได้เลยแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดเนาะ สามารถถอดได้ด้วยครับคุณผู้ชมนี่สามารถถอดได้แล้วก็กลับมาใส่ใหม่ได้ครับผมส่วนอันนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนหุ่นครับก็คืออ่ะ แต่ว่ากรณีเนี้ยมันจะใช้กับพวกกันสายกันดั้มซะส่วนใหญ่ก็คืออย่างอาบูโร่เนี่ยอ่ะเฮ้ยอาบูโร่ขอเปลี่ยนไปขับกันแท้งแทนอะไรประมาณนี้ครับผมอ่าต่อไปนะครับก็คือ shop ครับผมนี่จะบอกว่าระบบ shop เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันเป็นระบบที่มาจาก Super Robot Taisen D ของ Game Boy Advance ครับซึ่งมันจะเป็นการขายชิ้นส่วน part ที่ได้มาครับเพื่อเอาเงินนะครับผมประมาณนี้แต่ว่ามันจะมีเพิ่มมานิดนึงก็คือสามารถขายหุ่นได้ด้วยคุณผู้ชมครับจะบอกเกมนี้มีการจับหุ่นเหมือนกับในซีรีส์ เอส ดี Gundam G Generation ด้วยนะครับเดี๋ยวจะ ทำให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าวิธีการทำมันเป็นแบบนี้ครับผมโอเคเสร็จแล้วทีนี้ต่อมาครับเรามาดูนี่ฮะ System ว่ามีอะไรบ้างปั๊บก็จะ ดูว่าเฮ้ยจะดูฉากต่อสู้ไหมเพลงเอ่ยปรับสเตอริโอ mono อันนี้แล้วก็เป็นมีกรอบสี่เหลี่ยมไหมอะไรนู่นนั่นนี่จอยสั่นไหมอันนี้อันนี้ผมคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าทุกครั้งที่พอเข้า phase ของพรรคพวกเนี่ยหรือฝ่ายเรานะครับ มันก็จะ save continue ตลอดมั้ง อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ แต่เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกันนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือ save เกมโหลดเกม อันนี้ไปฉากต่อไปนะครับ โอเค และนี่ก็คือทั้งหมดของ Intermission ที่เอามาฝากนะครับสำหรับเกม Super Robot Taisen GC นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึง New Game กันนะครับ สมมุติว่าถ้าคุณผู้ชมเข้า New Game แล้วคุณผู้ชมสามารถเลือกตัวเอกได้ สอง คนนะครับ ก็คือจะเป็นตัวเอกชายตัวเอกหญิงเนาะ จะบอกคุณผู้ชมว่า สอง คนนี้ถ้าคุณผู้ชมเล่น Super Robot Taisen โอ จี Moon Dweller มาก่อนนะครับ ทั้ง สอง คนนี้ไปมีบทบาทกันใน เกมดังกล่าวด้วย ซึ่ง เป็นคู่ฝาแฝดกันนะครับผมสำหรับ สอง คนนี้เนาะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก็คือ คุณผู้ชมเลือกตัวเอกใดก็ได้ปุ๊บนะครับอ่าสมมติผมเลือกเป็นตัวเอกหญิงละกันนะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมก็เลือกสายเลยครับว่าคุณผู้ชมจะเล่นสายซุปเปอร์หรือสาย real เนาะอ่าแต่ว่าแน่นอนว่า เบื้องต้นเนี่ยผมเล่นสายซุปเปอร์แต่ว่าถ้าสาย real เนี่ยคิดว่าน่าจะไปคนละฉากกันเลยมั้งครับอ่านี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะฮะเอาประมาณนี้ละกัน สมมุติว่าผมเลือกสายซุปเปอร์เสร็จละ เนี่ยเราเลือกเรียบร้อยแล้วเราก็ยืนยัน confirm ได้โดยการคลิกนี่ฮะ これでいい นะครับ ซึ่งข้างล่างนี้ก็คือเป็นการเปลี่ยนชื่อครับแบบอ่ะเฮ้ยชื่อไม่ถูกใจอ่ะขอเปลี่ยนชื่อหน่อยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมอ่าโอเคอ่ะผมขอ default เนาะเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บครับก็กด これでいい เริ่มเกมเลยครับผม เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้าฉากสนามรบกันแล้วนะครับผมนี่นี่คือฉากสนามรบของเกม Super Robot Taisen GC ครับมันก็จะเป็นแบบนี้เลยคือ อารมณ์ผม อารมณ์มันคิดถึง Super Robot Taisen ภาคโลกสงคราม ดี ซี อะครับผมประมาณนี้ฮะเสร็จแล้วทีนี้การบังคับก็เหมือนเดิมครับก็คือไปที่ unit นั้นๆปุ๊บแล้วกดครับแปะอันนี้กด A นะครับสำหรับ GameCube แล้วก็เลือกเคลื่อนไหวใช้เซชินหรือดูค่า stat ของหุ่นได้ตามปกติเลยนะครับ ส่วน cursor ที่เอาไว้ใช้เลื่อนบนแผนที่นะครับ มันจะมีการกดอยู่ สอง แบบก็คือการกดปุ่มทิศทางนะครับเนี่ยมันจะเป็นกดค่อยๆแบบนี้ แต่ถ้าคุณผู้ชมกดค้างนะครับปุ๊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 บอย่างนี้นี่มันก็จะประมาณนี้ครับ แบบที่ สอง ก็คือใช้อนาล็อกครับผมอนาล็อกเนี่ยก็คือกดอย่างเงี้ยอ่านี่ฮะถ้าเป็นอนาล็อกขวาเนี่ย อ่ะถ้าเป็นอนาล็อกขวาของ GameCube นะฮะนี่ฮะมันก็จะซูมแบบนี้ฮะนี่ซูมเข้าซูมออกได้ประมาณนี้ฮะอารมณ์คล้ายๆกับเอ่ออัลฟาภาคสองอะฮะต่อไปนะครับอนาล็อกซ้าย อนาล็อกซ้ายนี่ก็คือนี่ฮะก็คืออันนี้อนาล็อกซ้ายนะครับเลื่อนแบบนี้แล้วคุณผู้ชมกด X เพิ่มครับเออขออภัยไม่ใช่อ่ากด Y ครับกด Y ปุ๊บนี่มันก็จะเร็วแบบนี้ครับผมโอเคอ่าต่อไปนะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของระบบเกมกันนะครับโดยเบื้องต้นเลยอันนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชมดูที่ค่า stat ของหุ่นนะครับนี่ฮะมันก็จะมี body head arm กับ leg และพลังงานนะครับหรือ N อ่าซึ่งเอาจริงๆเนี่ย Super Robot ภาคก่อนๆแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี้ย มันจะมีแค่ เอช พี กับ N นึกออกไหมครับ แต่มาภาคเนี้ยเป็นภาคเดียวเลยเช่นเดียวกับ XO ด้วย มันมาอารมณ์เดียวกับ Front Mission เลยครับ ซึ่งใน Front Mission เนี่ยมันก็จะมีแต่ Body Arm Leg กับพลังงานนะครับ แต่ว่า Head นี่คือใน Super Robot GC นี่คือใส่เพิ่มมาเนาะสรุปง่ายๆก็คือใน Super Robot Taisen GC เนี่ยต่างกับ Front Mission นิดนึงก็คือมี Body Head Arm Leg กับพลังงานมาครับ แต่ Front Mission มันไม่มี Head กับพลังงาน แค่นั้นครับผม โอเค ทีนี้คุณผู้ชมฟังตรงนี้ให้ดีนะครับ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าระบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเลียวมากเลยอะสมมุติว่าถ้าศัตรูเนี่ยมันมาเล็งทำลายที่ Head Arm หรือ Leg นะครับ มีจริงๆนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีศัตรูมาเล็งทำลาย Head Arm Leg ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนคือสมมุติว่าถ้าหากว่า Head Arm หรือ Leg เนี่ยอันใดอันหนึ่งเนี่ยพลังหมดแล้วเรายังไม่ตายนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะตายจริงๆเลยก็คือ Body เนี่ยพลังหมดครับ ถ้า Body พลังหมดเนี่ยก็คือหุ่นเรา dead ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ก็เหมือนกับ Front Mission นั่นแหละครับผม แต่ทีนี้ประเด็นคือถ้าหากว่า Head Arm หรือ Leg เนี่ยพลังงานหมดนะครับ มันจะมีผลต่อการใช้อาวุธด้วยนะครับผม เพราะว่าบางหุ่นเนี่ยสมมุติว่า Super Robot เนี่ยแน่นอนว่ามักจะใช้มือเนี่ยในการต่อสู้อยู่แล้วนึกออกไหมฮะ จับดาบจับหอกอะไรอย่างเงี้ยพวก mobile suit ด้วยประมาณนี้ ถ้าหากว่า arm เนี่ยพลังเป็นศูนย์แล้วนะครับ คุณผู้ชมไม่สามารถใช้อาวุธที่ใช้มือจับได้นะครับผม อย่างเช่นกรณีของ Tider จี เซเว่น นะครับ ผมยกตัวอย่างนะฮะ ในกรณีของ Tider จี เซเว่น เนี่ยผมจะให้ดูที่อาวุธนะครับ นี่ ซึ่งอาวุธที่ Tider จี เซเว่น สามารถใช้ได้ด้วย arm นะครับ หรือแขนหรือมือนะครับ ก็จะมี Tider Cutter แล้วก็ Tider Beam Cannon แล้วก็ Tider Saber แล้วก็ Tider Javelin นี่มีแค่สี่ท่านี้นะครับที่ว่าถ้าหากว่าพลัง arm เนี่ยยังไม่ศูนย์นะครับ ยังสามารถใช้สี่ท่านี้ได้ แต่ว่าถ้าหากว่า arm เนี่ยโดนทำลายไปเรียบร้อยแล้วหรือหรือเป็น เอช พี ศูนย์เนี่ยจะไม่สามารถใช้สี่ท่านี้ได้นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้พอใช้สี่ท่านี้ไม่ได้ เพราะ arm โดนทำลายไป แต่ body ยังไม่ตายครับ body พลังยังเหลืออยู่ ซึ่ง body ของ Tider จี เซเว่น เนี่ยสามารถใช้ Trider Missile กับ Trider Battle Attack ได้อยู่ อ่า ประมาณนี้ครับ อันนี้กรณีของ Tider จี เซเว่น เสร็จแล้วทีนี้มาดูที่ Raijin O ครับ Raijin O เนี่ยก็คืออ่า Raijin O เนี่ยนี่ฮะมีท่า Rising Flash ด้วย ซึ่งถ้าผมพูดอีกอย่างเลยนะครับ ก็คือ Raijin O นี่เป็นท่าที่ใช้ arm หรือมือล้วนๆเลย แต่ว่าถ้าหาก arm โดนทำลายปุ๊บนะครับ สุดท้ายก็ใช้ได้แค่ท่า Rising Flash เท่านั้น อ่า นี่คือระบบของเกมที่ต้องบอกตรงๆเลยว่าต่างจากภาคก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ในเรื่องการใช้อาวุธนี่แหละ แล้วก็เรื่องของเกจพลังพวกอ่า body arm กับ leg อะไรประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับว่ามันมีระบบนี้ด้วยครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเอาหุ่นไปใกล้ๆนะครับ สมมุติว่าถ้าเอาหุ่นไปใกล้ๆ Tider จี เซเว่น นะครับนี่ฮะมันก็จะมีไฟลุกแบบนี้ด้วย ซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับมันก็เป็นระบบที่เอามาจากใน Super Robot Taisen หกสิบสี่ แล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็คือเอามาจากภาค R และ D ด้วยนะครับ แต่ว่าภาค A ของ Game Boy Advance เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วครับว่ามันใช้ระบบนี้หรือเปล่าเนาะเอาประมาณนี้ละกัน ถามว่าถ้าหากเอา unit เข้าไปใกล้อย่างเงี้ยแล้วมีไฟลุกอย่างเงี้ยคืออะไร เอาง่ายๆครับก็คือจากที่หาข้อมูลมานะครับก็คือทำให้ค่าความแม่นยำและก็ค่าหลบเนี่ยของนักบินนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอ่าประมาณนี้ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันจริงๆแล้วนะครับผมมาสมมุติว่าถ้าผมเคลื่อน unit นะครับนี่เอา Tider จี เซเว่น ไปโจมตีครับปึ๊บนี่อ่าตอนนี้ Tider จี เซเว่น สามารถใช้ท่าไทดาคัตตากับ missile ได้ เอาเป็นว่าผมเอาไทดาคัตตาโจมตีเลยครับนี่มาเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าฉากต่อสู้มันเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งเอาจริงๆผมคิดว่าฉากต่อสู้เนี่ยมีทั้งคนชอบและไม่ชอบแน่นอนนะครับผมแต่ส่วนตัวคืออ่าผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะเพราะว่าในกรณีภาค Alpha เอ็ม เอ็กซ์ นี่ต้องเรียกว่าสมจริงแล้วแต่มาภาคนี้คือแบบว่ามันจะสมจริงเป็นบางท่าครับขอใช้คำนี้ละกัน อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรเนาะในเรื่องของอ่าเรื่องของ ซี จี สาม ดี ฉากต่อสู้ของเกมนี้ครับผมอืมซึ่งจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าเข้าฉากต่อสู้แล้วคุณผู้ชมสามารถกด B-boy เนี่ยออกจากฉากต่อสู้ได้ ซึ่งถ้าออกจากฉากต่อสู้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นว่าเฮ้ยอีกฝ่ายหนึ่ง เอช พี ลดลงไปแล้วเท่าไหร่ฝ่ายเราหลบได้หรือว่า เอช พี ลดลงไปแล้วเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับผมอ่าเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาโจมตีศัตรูที่ Head Arms กับ Legs กันนะครับผมอ่าแต่เบื้องต้นนี่ฮะจะบอกคุณผู้ชมว่าจากที่ผมเล่นไปเพียงส่วนหนึ่งนะครับมีแค่ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ตัวเดียวนะครับที่สามารถโจมตี Head Arms กับ Legs ได้นะครับ ทีนี้วิธีการโจมตีนะครับมันจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าผมเลือกไปที่กันดั้มนะครับอ่าแล้วผมใช้ Beam Rifle กับซาคุตัวนี้ปึ๊บนี่นี่ฮะคุณผู้ชม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมไปที่ตรงกลางตรงนี้ครับนี่ตรงกลางตรงนี้เนาะแล้วคุณผู้ชมก็เลือกว่าจะโจมตีปกติ หรือว่าจะโจมตีที่ Head Arm หรือ Legs นะครับ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมโจมตีปกติตรงนี้นะครับ ก็คืออ่าจะลดแค่ Body แล้วก็ Head Arm กับ Leg เนี่ยก็จะลดตามไปด้วย แต่ว่า Head Arm Leg เนี่ยจะลดนิดเดียวเองประมาณนี้ครับ เอาเป็นว่าเบื้องต้นก็คือผมจะขอเลือกไปที่ Arm ละกันนะครับ นี่ผมเลือก Arm เรียบร้อยแล้ว แล้วคุณผู้ชมดูให้ดีนะครับ ไปชมกันเลย
出てきたお前たちがいけないんだ。撃つぞ。
นี่ฮะ อาร์มโดนทำลายเรียบร้อยครับผม นี่ก็คือจะไม่สามารถโจมตีได้แล้วครับผม นี่ฮะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือซาคุเนี่ย ถ้าหากว่า อาร์ม เอช พี หมดไปแล้วเนี่ย นี่ฮะ ผลออกมาก็คือ นี่ อาวุธที่ใช้ด้วยมือนี่คือโจมตีอะไรไม่ได้เลย ทั้งบาซูก้า ทั้งฮีทฮอค ทั้งปืนกลนี่คือ แทบไม่สามารถใช้ได้เลย ก็เคยเป็นแค่หุ่นกระป๋องหรือว่ากระสอบทรายในการถูกโจมตีเท่านั้นนะครับผม ประมาณนี้จ้า อ่า ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมจัดการศัตรูเนี่ย โดยที่ Head Arm Legs เนี่ยเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ยานแม่เนี้ยเข้าไปใกล้มันนะครับ และสามารถเข้าไปจับตัวนี้ได้เลยนะครับผม นี่ก็คือเข้าไปจับตัวศัตรูที่ค่าพลังของ Head Arm Legs เนี่ยหมดแล้วนะครับ จับเลย นี่เรียบร้อยครับ กู้เรียบร้อยจ้า ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าใน Intermission เนี่ยเราสามารถขายหุ่นที่เราจับมาได้เนี่ยเราจะได้ part และเงินมานะครับผม ประมาณนี้จ้า และนี่ก็คือช่วงเกมย้อนอดีตกับเกม Super Robot Taisen GC บนเครื่อง Nintendo GameCube นะครับผม ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมเล่นไปเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ โดยเบื้องต้นเนี่ยขอบอกคุณผู้ชมว่าผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม คือจะบอกคุณผู้ชมว่าภาคนี้คือเป็นภาคต้นแบบที่ฉากต่อสู้เนี่ยมันก็จะเป็น ซี จี สาม ดี นึกออกไหมครับ แล้วตอนหลังเนี่ยในภาค Neo และ โอ อี เนี่ย ก็เป็นฉากต่อสู้ สาม ดี เหมือนกับ จี ซี นี่แหละ แต่เรียกว่า สอง ภาคดังกล่าวเนี่ยอัปเกรดจากภาค จี ซี มาเลยครับผม โอเค อ่ะ ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ Super Robot Taisen GC เนาะ ก็ขอย้ำอีกที ตรงนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม